สวัสดีครับคุณชีวินคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
เธอ ฉันกำลังนั่งอยู่ตรวจงานเป็นแบบสุดฤทธิ์ เธอว่าแต่ผมฉันรีบ
จริงเหรอ
ผมเธอก็รีบค่ะสุวพงษ์
ไม่ จริงๆตอนเช้าผมใส่หมวกเลยนะแบบพอใส่หมวกก็คือหัวลีบเลยเตรียมพร้อมไปเล่นฟิตเนสอีกแล้ว
อีกแล้วทุกคน ดิฉันมีเรื่องจะบอกค่ะ ตอนนี้เซนซุปตัวหนามาก
มีอะไรจ๊ะ <laughs> ยังไม่หนาขนาดนั้น
ตอนนี้เซน
พี่เชนยังบอกตัวไม่ใหญ่เลย
ตอนนี้ เธอ เธอฉันพูดเลยในในวันนั้นแบบพี่เชนอยู่ตรงนั้นเหรอสวัสดีค่ะพี่เชน
สวัสดีค่ะ <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ
เธอ เธอรู้ไหมว่าวันก่อนที่เราเจอกันแล้วเธอก็เจอหม่ำแก้วใช่ไหม
ครับ เมื่อวาน คือเมื่อวานเลย
นั่นแหละ หม่ำแก้วหม่ำแก้วก็เดินออกมากับฉันแล้วหม่ำแก้วก็บอกว่า
อ่าฮะ
มึง หุ่นเซ็นได้มากอย่างนี้ใส่
แก้ว
อย่างนั้นเลยแบบว่าหุ่นเซนน่ะเสียมากตอนนี้แบบแล้วทำได้อย่างนี้ใส่กู
จริงเหรอ
ได้
ผมเห็นภาพพี่หม่อมแก้วเลยอะพี่
เธอตอนนี้เธอตัวแน่นมาก
คือแบบเมื่อวานนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเสื้อเชิ้ตอะติ้วพี่เห็นที่พี่ที่พี่เห็นเมื่อวานอะ
แบบ เออ
ใส่ ใส่เสื้อเชิ้ตแล้วแบบว่าเสื้อเชิ้ตติ้วทับเอวไม่ได้เมื่อวาน
เธอ
ฮะ
ตอนนี้คือมันแบบ
เออมันรัดติ้วอะมันแบบเสื้อมาดูสั้นลงอะ
เธอก็ดูตอนนี้สิอกเธอใหญ่ขนาดนั้นงงมาก
ไม่ผมยังไม่ตัวใหญ่ขนาดนั้น
เธอแต่ก็ต้องขายของนะว่า confirm ว่า น้ำพริกสารสุกเนี่ย ปังไม่ไหว
สุดยอดมาก ขอบคุณมาก
ปังจริงเมื่อวานฉันไปฉันก็แอบกินนะเธอรู้ไหม
พี่เมื่อวานคือคือสิ่งที่เกิดขึ้นเคยรู้ไหมคือผมอ่ะเคยแบบว่าทำการเหมือนกับว่า คือเมื่อวานเราเรามาไหว้ไหว้พระกันใช่ไหมชวนกันมาไหว้พระใช่ไหมครับ
อ่า
เออสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ที่เคยประชุมประชุมกันอ่ะก่อนหน้าช่วงโควิดอ่ะเอาสารสุขไปตั้งที่เป็นป๊อปคอร์นกับกูตอง
เออ
แล้วคนพบว่าตอนนี้เด็กๆเด็กๆมาดูบทอะไรอย่างเงี้ย กินน้อยมากพี่ แต่เมื่อวานสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอาน้ำพริกไปวางไว้ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กๆใน Idol Fac อ่ะจะขโมยกลับบ้านกัน แล้วบางคนก็คือแบบเอากลับบ้านเลย แล้วก็แบบมีเพิ่งรู้ว่าบางคนเดินลงมาข้างล่างอ่ะคือเมื่อวานอะของมาพอดี ที่เราเราจะมาแพ็คพอดีพี่ อะไรเงี้ย
เออ
ของที่ออฟฟิศพอดีก็เลยแบบว่า เด็กๆก็เลยมาขอพี่เชนกันนี่เพิ่งรู้เด็กๆหลายคนมาขอพี่เชนกลับบ้าน
เธอไม่ต้องเด็กๆเว้ยวันนั้นฉันเป็นอย่างนี้ ฉันไปนั่งประชุม กับคุณเชน
<laughs> อ่ะฮะ
สิ่งที่เกิดข ขึ้นเป็นแบบนี้ ฉันน่ะคือฉันก่อนหน้านี้คือฉันฉันไป Idol Fac ฉันบอกแล้วว่าพอฉันไปที่นี่ฉันแบบ ฉันมีของกินตลอดเวลา ฉันก็ชอบเดินเข้าไปในห้องครัวนู่นนี่นั่นโน่นตามสไตล์ของฉัน ฉันก็ไปหาอะไรจ๊อบจ๊บจ๊อบจ๊บ ล่าสุดกูไปกูนั่งอยู่ข้างล่างกูก็ซื้อขนมเข้าไปนู่นนี่นั่นโน่นเสร็จปุ๊บ หลังจากที่เธอลุกอ่ะ
อ่าฮะ
มันมีสารสุกวางอยู่ตรงนั้น
อ่า
อยู่ปุ๊บฉันก็หยิบขึ้นมาแล้วฉันก็เหมือนจะแกะ
อืม
เสร็จปุ๊บฉันก็เห็นว่ามันยังไม่ได้แกะ
อืม อืม
ฉันก็วางไว้ก่อนพี่ชัยก็บอกว่ากินเลยกินได้เลยกินตอนนี้กินเลยอะไรอย่างงี้ใช่ปะฉันก็
อืม อ่า
เออกินก็กินวะอะไรเงี้ยแบบนึกออกปะแบบเออกินก็ได้อะไรเงี้ยแกะออกมากินไปหนึ่งอัน
อ่า
เสร็จปุ๊บแล้วก็บอกว่าอร่อยมาก และสักพักหนึ่งมันเริ่มลามเป็นอันที่กินครบ กินฉันกินครบ
<laughs>
เสร็จปั๊บ ฉันเถียงกับพี่หม่ำด้วยนะเธอคือพี่เชนอะให้พวกฉันกลับบ้าน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วเหมือนแบบพี่กีบหันมาบอกว่าพี่เชนหนูขอซื้อต่อได้ไหมคะ
อืม เออแล้วตลกมากพี่ วันก่อนเหมือนกันมาถ่ายมาถ่าย vlog แล้วแบบว่าพี่เขาอะชิมใช่ไหม
เออ
เออเหมือนกับว่าผมว่าผมทำ vlog เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เขามาถ่ายให้อะไรเงี้ยเขาก็ชิม แบบชิมเขาชอบแล้วเขาก็เลยแบบว่า ที่วางที่ที่น้องคือผมอาจจะทำเดี๋ยวจะมี vlog แบบสารสุขออกมาอะไรเงี้ยที่เป็นแบบว่าติดสติ๊กเกอร์ครับเขาบอกว่าเออคุณน้องคะถ้าคุณพี่จะขอซื้อได้ไหมคะ
เออ จริง
<laughs> จริงๆตลก มาก
เธออันไหนขายดีสุด แบบหมายถึงว่าหัวกุ้งเห็ดหรืออะไรอย่างงี้
คางกุ้งกับเห็ดใช่ไหม
หมู
จริงๆอ่ะช่วงแรกๆอะครับตอนที่เป็นรอบ Shopee อ่ะผมแบบว่า ทุกคนยังไม่ได้ลอง ใช่ไหมครับทุกคนยังไม่ลองอ่ะหลายๆคนอ่ะติดแบบสั่งเห็ดเยอะเพราะว่าเหมือนกับทุกคนกลัวว่าจะเผ็ดเพราะผมบอกว่าคางกุ้งกับเผ็ดกว่าเห็ด
อ่า
ตอน Shopee รอบแรกอ่ะ เห็ดเห็ดเห็ดแบบว่าหมดเร็วกว่า แต่ว่าพอมาเป็นรอบที่สองอ่ะที่แบบผมสั่งมาเพิ่มตอนเนี้ยเราเปิดขายเพิ่มอ่ะ เหมือนคนคนแบบได้ชิมแล้วอ่ะสั่งคางกุ้งมากกว่า
อ่าแต่แบบส่วนตัวที่ชอบนี่นี่ชอบเห็ดนี่ว่าเห็ดเลิศเลิศเลยเลิศ
เออ อ่า
แบบ
แต่ผมผมเห็นเห็ดแต่เด็กๆเด็กๆชอบหมดเลยนะแต่ใครกินคางกุ้งอะอยากกินแต่ข้าวทุกคน
เลิศ จริงคือคือ
เออ
คือเหมือนเราอะเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้แบบน้ำพริกแบบหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันแบบจะต้องกินกับข้าวนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างงี้ถูกไหมหรือว่าการเป็นเห็ด
อ่ะ
ที่แบบหลายๆคนเคยกินน้ำพริกมันก็จะมีแบบ มันยังมีสภาพความเป็นเห็ดอยู่อ่ะเธอนึกออกปะแต่อันเนี้ยสารสุกมันเป็น
ครับ
snack เว้ยมันเป็นแบบ มันกินเล่นน่ะมันจอบแจบแบบมันได้
จริงๆอ่ะมันเป็นอาหารไทยใช่ไหมผมกำลังคิดว่าผมจะทำเป็นลักษณะอาหารไทย
ไม่ได้ขาย ใช่
ที่เป็นอาหารไทยจริงๆอ่ะแล้วส่งไปต่างประเทศเลย ซึ่งกำลัง
เจน
คิดค้นกับคาเชนอยู่
เบาคุณ เจนคะเบาๆค่ะเดี๋ยวเรามีซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องด้วยนะเอายังไงคือจะจะส่งอาหารไปขาย
<laughs>
ต่างประเทศแล้วหรือยังไงคะคุณกระเชน
มันเป็นคนละ unit กันพี่ <laughs> คนละ unit กัน
เอาจริงๆเราแบบซี รีส์นู่นนี่นั่นโน่นที่แบบนั่นอยู่ก็คืออีกตั้งกี่เรื่องคะคุณคุณจะมาขายของอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น กินเรื่องอะไรพี่ชี
พูดไม่ ได้หรอขอโทษขอโทษ <laughs> ไม่มีอะไรเซนสามารถทำได้เลยเซนว่างมากตอนนี้ พอหลังเปิดโควิดเซนก็ไม่ว่างแล้ว
ใช่ครับตอนนี้ เป็นพร้อม เล่นฟิตเนสทุกวัน
อืม ทุกคนเจอหน้าเซนหรือว่าเจอหุ่นเซนหลังจากออกจากโควิดทุกคนก็จะตกใจฉันพูดเลย
ไม่คือแบบว่า ตอนเนี้ยแบบพี่ที่ที่ทู ซีเจนั่งคุยกันใช่ไหม กับพี่เขาแล้วพี่เขาก็บอกว่าที่มอเล่าให้ฟังอ่ะเขาบอกว่า
อืม
เนี่ยพวกพวกพี่ทีมพี่ พี่อ่ะอันนี้เป็นทีม พี อาร์ นะเขาบอกผมว่าพี่ว่าพวกทีมเสื้อผ้าร้องไห้แล้วแหละเซน
เออ เพราะว่าตัวหนามากตอนนี้แบบเสียมันได้
ใช่ แต่พอพอข้างบนขึ้นข้างล่างมันก็ขึ้นด้วยนะคือแบบว่าเหมือนต้องใส่
มันเลิศ เซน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 
กางเกง ใหญ่ขึ้น
ข้างบนขึ้นแล้วข้างล่างอะไรขึ้น
หมายถึงว่าไซส์กางเกงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตกใจหมดเลย
ใช่ ไม่ได้ชีวิต คือแบบเมื่อก่อนใส่กางเกง
มันตก
เอว สามสิบใช่ไหมตอนนี้เริ่มแบบ เอว สามสิบที่เป็นสามสิบแบบเอเชียเริ่มแบบแอบ ฟิตแล้วต้องไปใส่แบบสามเอสสามสอง
แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อ้วนลูกอันนั้นนะ
ไม่ไม่ไม่แต่คือแบบขนาดตรงเนี้ยมันมันแฟบลงหมดเลยนะแต่ว่าแบบไปใส่กางเกงแล้วมันแบบพอใส่ยีนมันชัดอะแต่ว่ากางเกงกางเกงอย่างอื่นมันมันไม่ชัดมาก
สแลกยังเหมือนเดิมอ่า
ใช่ เพราะแบบขาช่วงขา ใหญ่ขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะแบบเริ่มเล่นกล้ามขาปกติไม่เล่นกล้ามขานี่เริ่มเล่นกล้ามขาแล้วไปศึกษามาวันๆดูแต่ฟิตเนสดูแบบหนักมาก อิน
เธอวันวันหนึ่งเธอทำหลายอย่างเกินไปนะแบบดูฟิตเนสทำการตลาด สวดมนต์เศรษฐกิจ ส่งออกต่างประเทศควบคุมการผลิตไม่ต้องนอนแล้วมั้ง
เออแล้วเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานเขินมากเลยอ่ะ <laughs> นั่งเล่นหมากฮอตอยู่อ่ะแล้วพี่ก้าแซวอ่ะ
เอองงเล่นโกะใช่ไหม
<laughs> แล้วพี่ก้าบอกว่า ใช่พี่ก้าบอกว่าผมอะใช้ชี วิตเครียดเกินไปแต่ผมมันรู้สึกว่าผมมันไม่เครียดเว้ยผมรู้สึกผมมีความสุข
เธอต้องถามคุณกระเชน ถ้าเกิดสมมติเล่นโกะอ่ะ ฉันมั่นใจว่าเธอจะคิดถึง เอ็ม วี หนึ่งเหมือนฉัน คุณกระเชนได้ยิน หรือเปล่า
ได้ยินได้ยิน
ถ้าเป็นโก เอ็ม วี อะไรพี่เชน
นอตโตะหรือเปล่า พังโกะอ่ะ คามิคาเซ่ ไม่ทันอีกกูงง
เราไม่ทันเราโตมากับ บี เอ็น เค
โอเค
ชีวิตเงียบอ่ะ
เอ้ย <laughs>
ไม่ได้
เฮ้ยแต่ผมทันนะผมทันกามิกาเซ่ผมทันเคโอติกอะไรเงี้ย
เราโตมาก็คุกกี้เสียงไทายแล้ว
เออ
ชีวิน
จริงเหรอแม่
จริงจริง
ไม่ได้ คือเราเราเรากี่ขวบอะคุณคเชน ถ้าเกิดสมมติคุณคเชนเกิดมากับ บี เอ็น เค คุณเซนก็คือนี่จ้ะ เพิ่งเกิดมาจากนี่จ้ะมิลิ
ได้เลยแรปมาเลยอ่ะ
จริง เกิดมาจากมิริ
มาแบบนิกกี้ อ่ะ ผมรู้สึกว่าดูเป็น
มิริอะไรอย่างนี้เลย
ยอดมาก <laughs> ไอ้พี่คาเชนเนี่ยเขาบอกว่าแบบเขาเกิดเกิดมาปุ๊บก็คือแบบว่าเต้นเลย
ใช่
จริง จริง ฉันเคยแอบเห็นคลิปเขานะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มันได้ เขาเป็นคนเต้นแรงมาก
ใช่ไหมเมื่อเมื่อวาน ไปบอกเด็กๆว่าพี่เชนเป็นตำรวจอะเด็กๆไม่เชื่อ
มือ มือ
เออ
เอาจริงๆ แล้ว แล้วหมวกตำรวจ ที่วางอยู่ในบ้านน่ะ เด็กๆคิดว่าของใครก่อน ของเซนหรอ
เฮ้ยจริงๆมันมีอยู่ครั้งนึงเว้ยพี่ในในสี่คนตัวหลักนี่แหละเคยมาถามผมเว้ยว่าเออ เซนทำไมแบบว่า เออเขาจะเรียกผมบอสนะบอสบอสทำไมถึงแบบว่า เอาแบบเอาหมวกตำรวจมาตั้งโชว์ด้วยอ่ะผมก็แบบ
จริง
อันเนี้ยไม่ได้ตั้งโชว์อันเนี้ยหมวกของจริง เขาก็ถามว่า
จริง
จริงเหรอแล้วใครในบ้านนี้ใครเป็นตำรวจอ่ะพี่เชนไม่ใช่พี่เชน เป็นผู้จัดการพี่เชนไม่ได้ตำรวจพี่เชนเขาเป็นตำรวจจริงๆแต่เขาลาออกมาแล้ว
จริง เธอแต่ฉันน่ะ คือถ้าตอนแรกฉันไม่เคยเห็นนางใส่ฉันก็ไม่เชื่อนะ เอาจริง
แต่พี่ต้องเห็นตอนพี่เชนเป็นตำรวจ นะคือผมอะทันยุคพี่เชนเป็นตำรวจอะแล้วคือแบบตอนนั้นนะผมจะต้องบินไปแฟนมีตต่างประเทศแล้วไปไฟที่แบบเจอพี่เชนพอดีอะ แล้วพี่เชนคือมากพี่เชนดุแบบ
ๆดุไหม
พี่เชนดุผมเลยอะดุแบบตอนนั้นบังเอิญรักใช่ไหมทั้งหมดแปดคนอะ พี่เชนดุทุกคน ตอนนั้นทำอะไรกันไม่รู้พี่เชนบอกเป็นระเบียบเป็นระเบียบอย่างเงี้ย จริง
นี่ไง
ดุบังเอิญรักแปดคนคือโดนพี่เชนดุจำได้แล้วคือแบบตอนนั้นซนกันไงซนแบบว่า แบบว่าจะปีนไม้ปีนป่ายแล้วคือเขาจะมีกฎระเบียบที่แบบห้ามเอากล้องมาถ่ายในบริเวณที่เป็นแบบตมอะไรเงี้ย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
มันจะมีกฎแต่ทุกคนคือนั่งถ่ายรูปเซลฟี่เล่นกันอยู่พี่เชนก็ดุไม่ได้เป็น ระเบียบเป็นระเบียบอะไรเงี้ย
แรงมาก
ใช่
เธอแต่ตอนแบบหรือว่าแบบ หรือพอเครื่องแบบทำให้เขาดูดุ
นี่เธอ ฮัลโหล
ยังไงคะ
จะบอกว่าไม่ใช่อะไรคืออย่างกับพี่เออะตอนที่ช่วงบอกว่าไม่ไดรฟ์บินต่างประเทศอะนี่ก็ไปช่วยแอน แบบดูแลความแบบ
อ่าเลิศ
<laughs> จริงๆแอนแบบว่า แบบว่าจัดการต่างๆอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยนะตอนนั้น
อืม
เลิศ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 คือคือ
แอนน่าจะเป็นอีกคนที่ใส่เครื่องแบบ
เคยเห็นที่แอน
จริงๆเขา
ฉันเคยเห็นมัน
เขาอยู่วงการ manager มานานมากเลยนะคือแบบเขารู้จักทุกคนอะแบบตอนนั้นผมไปเจอแบบพี่โอใช่ไหมพี่ โอ Star Hunter ที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
ทำทูมูน เขาก็รู้จักพี่โอตกใจคือเซนรู้จักพี่โอตั้งแต่เซนเรียนมัธยมแล้วเซนก็งงว่าทำไมพี่เชนรู้จักพี่เชนก็บอกว่าอ๋อ
อืม
ตอนทูมูนพี่ก็ไปช่วยดูแลนักแสดงทูมูนเหมือนกัน <laughs> ตรงตม
จริงเหรอ
อ้าวชีวินคือใครจริงคือนี่แบบ แบบว่าเป็นบุคคล ผู้แบบดูแลนักแสดงมันอย่างเนิ่นนานโดยการเป็นตำรวจและวันนี้ก็ได้เป็น manager แล้ว
สุดเป็นความใฝ่ฝันของฟ้า
จริง
ฟ้าจะบิน
ๆเออ
เกิดอะไร ขึ้น
เปล่าเปล่าเปล่าพี่เชนให้ดูของให้ดูดูแบบว่า product ใหม่ว่าน่าสนใจไหม
งงมากคือวันวันทำหลายอย่าง หลายสิ่งมาก ฉันงง
ใช่ไหมเคยแบบนั่งคุยคุยเล่นกันอยู่อะแล้วคือทุกคนก็งงเป็นไก่ตาแตกไอ้สองคนนี้อยู่ก็คุยธุรกิจกันขึ้น มาแบบจริงจังเลยทุกคนก็จะแบบว่าอะไรของเขาสองคนวะ
ไม่ได้ฉันชอบเห็นเธองุงงิงงุงงิงกันอยู่สองคนแบบ เวลาฉันนั่นฉันทุกครั้งเวลาเธอคุย กันฉันเหมือนแบบเหมือนเธอประชุมกันตลอดเวลา เหมือนเธอแบบคิดคิดว่าแบบเธอจะขายไอ้นั่นขายไอ้นี่ขายไอ้นั่น ซึ่งต้องพูดก่อนนะว่าฉันนะเวลาไป Idol Fac ใช่ไหมคือไม่เคยรู้มาก่อนเว้ยว่าแบบคือพวกเธอจะมีแบบ มีการทดลองมีการแบบ สั่งซื้อมาเทียบเคียงไม่เขาไม่ได้เรียกว่าเทียบเคียงเขาเรียกว่าอะไรวะ
ใช่
research ปะเออ
คือต้องผมก็ต้อง research แหละว่าในตลาดอะสินค้าเนี้ยมัน แบบมี มีใครทำบ้างแล้วหรือว่าถ้ามีแล้วรสชาติ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นสินค้าขึ้นมาที่แบบว่าอ๋อคุณภาพตลาดคืออย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราเรา เราคุณภาพในใจเราเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็ต้องแบบพัฒนาสินค้ามาให้มันเป็นคุณภาพสากลมากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม เลิศอยู่นะเลิศอยู่นะหล่อนอายุเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสองหรอ
ยี่สิบสามครับเพิ่งยี่สิบสามเลยไปไม่กี่แบบ
งงมาก พี่เช นจะแบบอายุน้อยร้อยล้านแล้วหรอ ยังไง
ฮะ พี่เชนอายุน้อยร้อยโล
จะ เอ้ย พี่เชนไม่ถึงร้อยโล
ถึงพี่เชนถึงแล้ว
ถึง ยังไงก็ถึง
ถึง แต่เพื่อนผม ที่ที่เคยไลฟ์กับพี่แล้วแบบโผล่มาตอนนั้นโบนัสอะจำได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
ลงมาที่แปดสิบแล้วนะ
จริงปะเนี่ย เขาทำยังไงอ่ะ
ไอ เอฟ ครับใช้ ไอ เอฟ แล้วก็ออกกำลังกายติดคุยกันนี่แหละผมแบบบุกเบิกการแบบทานอาหารการออกกำลังกายมากับโบนัสจนแบบ คุยเรื่องสุขภาพกันจนจนคุยกันว่าอยากจะเปิดอาหารคลีนหรือ ทำอาหารคลีนนี่มีขนมปังคลีนด้วยนะแต่ว่ารสชาติ
เธอ
กำลังทำรสชาติอยู่ตอนนี้ทำสำเร็จแล้วที่เป็นขนมคลีนแบบว่า ขนมปังที่เราอ่ะปกติเรากินขนมปังแผ่นๆปกติ จะทำมาจากคาร์โบไฮเดรตเป็นแป้งใช่ไหมแต่เนี่ยมันไม่มีคาร์
อ่าอ่าอ่า
มันมันก็มีมันก็มีพลังงานนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันคาร์โบไฮเดรตมันน้อยมากอ่ะเพราะมันไม่ได้ทำจากแป้ง
เธอเอาจริงวันนั้นน่ะวันที่เราแบบ วันที่เราเจอกันที่สตู แห่งหนึ่งที่เธอหันมาบอกฉันว่าพี่ชีกินขนมคลีนไหมครับ คือตั้งแต่วันนั้นก็คือเริ่มเป็นขนมปังคลีนอย่างเงี้ยหรอ
โอ้ยขนมปังคลีน
หรือว่าคิด ก่อนหน้านั้นแล้ว
พอ พอจบปีสี่ใช่ไหมพี่
อืม
เอ่อแต่ตั้งแต่ช่วงปลายปีสี่แล้วมีอุดมการณ์กับเพื่อนว่าอยากทำธุรกิจด้วยกันก่อนก็เลยแบบว่า อยากจะทำอะไรด้วยกันซึ่งจริงๆคุยไว้ใหญ่โตมากเลยนะแต่ว่าอยากจะเริ่มต้นด้วย อาหารสุขภาพตอนนั้นคุยว่าอยากจะเปิดร้านอาหารคลีนกันแล้วโควิดแล้วรอบแรกมาก็เลยแบบไม่ได้ทำอยากจะพัฒนาสินค้าคลีนต่างๆขึ้นมา
เซนเอาจริงๆหนูคุย กันเนี่ยกับฉันเนี่ยประมาณแบบ สิบนาทีพูดมาสองสอง product แล้วนะ เอาจริงๆคุณเชนคะคุณอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เขาคุยกันกี่ product แล้วคะคุณเชน
จริงๆผมมันมีน้ำพริกเพื่อสุขภาพด้วยนะ
โอ้ย ไม่ต้องทำแล้วมั้งนักแสดงอ่ะ
แต่ว่า กำลังคิดว่าจะทำน้ำพริกเพื่อสุขภาพดีไหม
เธอแต่มันแบบ แต่น้ำพริกสุขภาพก็มีคน สนใจเยอะมากคือเราไม่แน่ใจว่าน้ำพริกเห็ดอย่างเงี้ยมันก็คือถือว่าน้ำพริกสุขภาพปะ
เป็นสุขภาพพี่แต่ว่า
สุขภาพได้กว่านั้นอีก
มาสุขภาพไปกว่านี้อีกมันสามารถลดโซเดียมลงมาว่าอาหารที่คลีนจริงคืออาหารที่ต้องมีมีโซเดียมน้อยที่สุดแคลอรี่น้อยอะไรเงี้ยซึ่ง มันมีมันมีสิ่งที่ทำได้มากกว่านี้ แล้ว
เลิศ
อาจจะเป็นสิ่งที่แบบทุกคนแบบ รู้สึกว่ามันน่าจะเอามาทำด้วยนะ
ต้องลองแต่เหมือน
อย่างน้ำพริก แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่าใครใครสนใจบอกได้นะไป พิมพ์ในทวิตบอกผมก็ได้ว่าแบบเอออยากให้มีน้ำพริกคลีนอะไรเงี้ยสนใจน้ำพริกคลีนที่กินเพื่อสุขภาพได้ก็จะผลิตขึ้นมา
เธอแต่ฉันชอบดูคลิปอะไรเงี้ยเวลาเขาทำอาหารใช่ไหมพวกลดน้ำหนักอ่ะมันก็มีแบบ คนที่แบบแบบกินน้ำพริกคลีนจริงๆจังๆเหมือนกันไง
จริงๆอาหารเพื่อสุขภาพเยอะมากนะพี่หรือว่าแบบเดี๋ยวนี้มันมีแนวคิดเยอะอะมันมีแนวคิด แบบว่าการกิน low carb การกินคีโตอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ low fat จัดๆลงมาแบบอย่าง
เหมือน
มันวิธีการกินเยอะมาก
เหมือนคนรักสุขภาพมากขึ้นเนาะเอาจริง
ซึ่งแบบว่า ใช่ใช่ใช่ มันก็จะช่วยนะอย่างแบบเราลด
อืม
ลดแบบพลังงานบางอย่างอะที่แบบมันเป็นการเพิ่มพลังงานเหมือนกันเพื่อให้ตัวใหญ่ขึ้นแต่ว่าพลังงานที่เพิ่มเราไม่ได้เพิ่มพลังงานจากที่แบบไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยเราเพิ่มพลังงานประโยชน์มันก็ช่วยทำให้แบบสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
เธอฉันอยากลดน้ำหนักอะแต่ ฉันลดยังไงมันก็ไม่ลงอะเธอทำให้พี่เชนน้ำหนักลงก่อนได้ไหมแล้วเธอมาบอกฉัน
เธอน้ำหนักลงไม่ได้หรอกเดี๋ยวเปิดกองแอบหลงรักเธอจะอ้วนขึ้นกว่านี้อีก
ใช่ ใช่พี่พี่คิดดู พี่ถ้าพี่นั่งแล้วแบบนั่งอยู่ที่มอนะพี่เชนสั่งของมาทั้งวันอ่ะผมบอกเลยของกินอ่ะ
เธอแต่ฉันกับพี่เชนอะ พี่เชนมีเมนูที่ใกล้บ้านตัวเองอยู่หนึ่งอย่างที่ชอบสั่งมาทุกครั้งที่ฉันไปประชุม
อ๋อสั่งแล้วกำลังมา
และ
กำลังมา ขนมปังใช่ไหม
จริงเหรอ
เออสั่งมาแล้ว
ใช่ ไม่ได้ คือ ฉันไม่เก็ต กับสิ่งนี้ของนางมากๆคือนางเสพติดมาก ห้ามพูดชื่อแบรนด์โอเคไหม <laughs>
ไม่แต่ว่าแบบ เขาจะแต่เราก็สามารถ กินแบบ แบบว่า กินเล็กกินน้อยได้นะพี่แบบอยากกินอย่างผมอ่ะผมอ่ะเป็นคนชอบกินขนมมากใช่ไหมผมก็เปลี่ยนวิธีการ จากที่ปกติจะเป็นคนกินหมดหน้าตักเลยอะแบบมีข้างหน้าอะไรวางผมกินหมดอะผมตอนนี้ผมลดเป็นแบบว่า สมมุติว่ามีอย่างตอนเนี้ยแบบพี่ๆแฟนคลับแบบว่าซื้อไอติมมาให้ผมใช่ไหม
อืม
ผมก็ใช้วิธีการแบ่งแคลอรี่ด้วยกันว่าถ้าเรากินหมดภายในภายในวันเดียวเมื่อวานพี่ก้ามานั่งดูผมกินอย่างเงี้ยนั่งผมนั่งกินไอติมที่พี่แฟนคลับซื้อให้เป็น scoop scoop ให้อยู่พี่ก้ามา นั่งกินผมอยู่ผมก็กินใช่ไหมแล้วก็ก็ก็แบ่งก็แบ่งกันกินอะไรเงี้ยผมก็แบ่งจากที่แบบปกติจะเป็นคนกินหนึ่งสกู๊ปอะ ภายในวันภายในแบบครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียว
นี่ก็เปลี่ยนเป็นกินหนึ่งสกู๊ปอะแบ่งย่อยออกมาได้อีก ประมาณแบบสองถึงสามวัน
สี่ครั้ง
ถึงหนึ่งสกู๊ปชั่วโมง
อ่า
อะไรเงี้ยกินหมดทีละนิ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 ดแต่ว่า เราก็อร่อยเหมือนเดิมเราก็ happy เหมือนเดิมคือผมอ่ะไม่ไม่ใช่สายสุดโต่งที่แบบเราจะต้องกินแบบครีโตจัด low carb จัดเราเอาวิธีนี้มาใช้แต่ว่าเราอ่ะกินแต่ละอย่างอ่ะเรากินเหมือนเดิมแต่เราใช้ วิธีการกินให้มันใกล้เคียงธรรมชาติแล้วอะไรที่มันไกลจากธรรมชาติเรามีความสุขเราก็กินไปเถอะแต่เราแค่กินปริมาณที่น้อยแล้วดูแคลอรี่ที่ มันไม่เกินแล้วผมก็ไปวิ่งต่อผมวิ่งทุกวันผมวิ่งวันละสี่สิบห้านาทีใช่ไหมเป็นการเดินเร็วอะไรเงี้ยถ้าเราเดินเร็วสิบนาทีอ่ะมันก็แบบอย่างสมมติว่าความเร็วของผมผมผมแบบอ่ะถ้าเดินเดินเร็วแบบช้าๆผมก็เดินหก
อื ม
หกจุดศูนย์ความชันยี่สิบอย่างเงี้ยหกจุดศูนย์คือความเร็วหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง อะไรเงี้ย
อ๋อเธอมีลูกใช่ไหมเธอมี
ใช่ มันขึ้นก็คือผมผม burn ในห้าร้อยกว่าแคลอ่ะพี่แล้วแบบการที่เราจะกินไอศครีมแบบว่าหนึ่งส่วนสี่ของสกู๊ปต่อวันสมมติสมมติว่าหนึ่งกินแบ่งเป็นหนึ่งเป็นสี่ครั้งใช่ไหมหนึ่งส่วนสี่ของสกู๊ปแบบมันก็แบบอย่างอันที่ผมกินอยู่ตอนนี้มันประมาณสามร้อยหกสิบแคลเราก็จะกินเหลือแค่แบบประมาณแบบ ไม่ถึงแบบร้อยแคลดีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบดีกับสุขภาพกว่าได้กินของอร่อยด้วยสุขภาพดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม เออ ฉันก็เคยคิดแบบนั้นแหละแต่ฉันก็ไม่เคยทำได้สักทีกับคุณเซน ฉันก็พยายามอยู่ฉันพยายามอยู่ฉันพยายามแล้ว
จริงเหรอ แต่งานมันต้องแล่นแหละ
อืม
ผมเข้าใจตอนผมอ่านหนังสือผมก็แบบชอบกินเยอะ
จริง
ๆต้อง
ซุป
อ่ะฮะ
พี่ชีต้องไปเข้าห้องน้ำพี่ชีปวดท้องมาก
จริงเหรอ ได้ได้
เขินปะเขินนะ ได้ค่ะพี่ชี
บอกมีธุระก็ได้พี่ชี โอเคพี่ชีไปเข้าห้องน้ำครับรีบไปเข้าก่อน
เซนไม่ต้องย้ำ
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันบ๊ายบาย
พี่เซนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
บายจ้า
อาจ้า โอเคครับสวัสดีครับทุกคนกลับมาคุยกันอีกครั้งนะครับ เย้ สวัสดีอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้มานั่งคุยกับพี่ชีวิตมานะครับ อ่า นี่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 
มีพี่คนไหนลงเข้ามาอีกไหม
อะไรนะครับ
มีพี่คนไหนลงเข้ามาอีกไหม
มีบี